ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิได้มาสรุปสำนักที่เข้าเด้อค่ะเด้อ เข้าเต็มๆ ให้ FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้ว แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาสรุปสำนักที่เข้าให้เด้อค่ะเด้อ นี่เด้อค่ะเด้อ เป็นปริศนาจากปู่นาคเนาะค่ะ 172 ตัวนี้เป็นเลขทะเบียนรถ ปู่นาคได้ซี้ว่า ซี้ทะเบียนรถที่ว่าไปงานศพของน้องสาวพ่อบ้านเฮา 94 เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ปู่นาคก็ได้ซี้ไปทางทะเบียนรถ 172 นี่เด้อค่ะเด้อ ก็เข้าก่อนที่จะเฮ็ดเงินห้างเด้อค่ะเด้อนี่ ค่ะ ก็สิเบิ่งสำนักต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำนักต่อไป สำนักต่อไปเป็นของปู่ 40 เด้อค่ะเด้อ เพิ่นให้เน้นเด้อค่ะเด้อนี่ เน้น 38 เลยเด้อค่ะ ล่างพร้อมเด้อค่ะ เน้นล่าง 38 ตัวเดียว เม็ดเดียว เน้นๆ เลยเด้อจ้ะเด้อ เลขเพิ่นนี่เข้ามาแล้ว 22 งวดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่ 23 เด้อจ้ะ 38 นี่เน้นล่างเลยค่ะ เม็ดเดียวเน้นๆ จ้ะ ค่ะ ก็มาเบิ่งอีกสำนักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็น 72 นี่เป็นเลขของปู่ขุนวังเด้อค่ะ พ่อจ้ำเพิ่นได้ให้ไว้เนาะค่ะเนาะ 72 นี่เด้อค่ะเด้อ 72 ปู่ขุนวังเด้อค่ะ เป็นพ่อจ้ำที่อยู่วัดคำชนเด้อค่ะเด้อ คำชะโนด 2 นะ ที่มีผู้หญิงผมยาวนะคะ เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ แล้วพ่อจ้ำก็ได้เว้าให้ฟัง ความเป็นมาว่าจั่งใดเนาะค่ะ ก็ได้ 72 นี่แหละค่ะ ที่ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อีกสำนักหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ อีกสำนักหนึ่ง โอ้ อันนี้เป็นยอดผ้าป่าของวัดโพธิ์แสงธรรมเนาะค่ะ 327 นี่เด้อค่ะเด้อ เกือบตรงเนาะค่ะเนาะ เลขออก 372 เด้อค่ะ อันนี้เป็นยอดผ้าป่า ยอดผ้าป่าที่ 1 เนาะค่ะเนาะ มีสองผ้าป่าเด้อค่ะ แต่ของเพิ่นก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้เลขดอก เพิ่นมีแต่ยอดผ้าป่าให้นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็บอก 327 เนาะค่ะ ยอดผ้าป่าของวัดป่าโพธิ์แสงธรรมเด้อค่ะ ค่ะ วันที่ 21 นี่เพิ่นก็สิทอดกฐินออกพรรษาเนาะค่ะเนาะ ก็ไปร่วมทำบุญนำกันได้เด้อค่ะเด้อ วัดโพธิ์แสงธรรม อยู่วัดทุ่งฝนเด้อค่ะ อยู่อำเภอทุ่งฝนจ้ะ ค่ะ ค่ะ ก็สิเหลืออีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิพลาดไม่ได้ก็คือปู่นาคเด้อค่ะเด้อ เงินฮางปู่นาคเด้อค่ะเด้อ 72 ตรงๆ เม็ดเดียวเน้นๆ ไม่ต้องกลับเด้อค่ะเด้อ 72 นี่ ปู่นาคได้ทวงบัลลังก์คืนเนาะค่ะเนาะ ทวงบัลลังก์คืนจนสำเร็จเด้อค่ะ ค่ะ ก็สิมีแค่ประมาณสี่ห้าสำนักนี่แหละค่ะเนาะ ที่เข้าเนาะค่ะ ก็งวดต่อไปก็สิบ่พลาดที่สิตามต่อให้เอฟซีทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ค่ะ งวดต่อไปแอดก็สิฟ้าวตาม ติดตามต่อให้เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี่ก็เป็นสำนักที่เข้าเนาะค่ะเนาะ ที่แอดได้ไปทำคลิปมาให้เอฟซีทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ค่ะ ก็สิมี ต่อไปก็สิ ปู่นาคเนาะค่ะเนาะ เพิ่นปล่อยต่องวดให้แล้วเด้อค่ะ ปู่นาคปล่อยต่องวดแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ได้สัมภาษณ์ปู่นาคเนาะค่ะเนาะ เลขเข้า 72 เด้อค่ะ สัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็ปล่อยต่องวดเลยเด้อค่ะ 4834 เนาะค่ะ ปู่นาคได้ปล่อยต่องวดเลยเด้อค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดอยากร่วมทำบุญกับปู่นาคก็แอดไลน์มาที่ 0981609155 ได้เด้อค่ะเด้อ สิได้เขียนชื่อ ลายนาม วันเดือนปีเกิดให้เนาะค่ะ สิได้เสริมดวงเสริมบารมีนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เลขปู่นาคปล่อยต่องวดนี่ก็ดูก่อนรวยก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ไปหยิบจับเบิ่งจักใบสองใบไว้เนาะค่ะเด้อ จ้า ก็ของปู่นาคที่ปล่อยต่องวดนี่ก็มี 4834 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มื้ออื่นนี้แอดก็สิได้เดินทางไปวันไหว้ครูกับปู่นาคเด้อค่ะเด้อ ไปที่สกลนครเนาะค่ะ ไปจังหวัดสกลนครค่ะ ก็อย่าลืมตามไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ เด้อจ้าเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ เนาะค่ะ กดแชร์ไปนิดนึง แอดก็มีกำลังใจทำคลิปต่อไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งวดหน้านี้แอดก็สิได้ไปตามต่อวัดโพธิ์แสงธรรม วัดปู่ 40 เนาะค่ะเนาะ กับพ่อจำเนาะค่ะ พ่อจำที่อยู่วัดป่าคำชน หรือว่าวังคำชะโนด 2 เด้อค่ะ ก็สิได้ไปตามต่อให้เอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ เฮาก็สิพลาดบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เฮาต้องไปตามติด ไปตามติดปู่นาคเฮานี่ล่ะค่ะ เน้นๆ เลยปู่นาค วัดโพธิ์แสงธรรม ปู่ 40 พ่อจำเนาะค่ะเนาะ เฮาต้องไปตามติดเลยเด้อค่ะเด้อ แต่มื้ออื่นนี่สิติดธุระไปวันไหว้ครูกับปู่นาคเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ตามปู่นาคเฮานี่ล่ะค่ะ ไปวันไหว้ครูที่สกลนครเด้อค่ะเด้อ จ้ะ ค่ะ วัดโพธิ์แสงธรรมนี่ พระเพิ่นว่าบ่มีโตเลข บ่มีโตเด็ดดอก บ่เคยให้เลขเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้แต่ยอดผ้าป่า ยอดผ้าป่าเพิ่นก็เป็น 327 เด้อค่ะเด้อ 327 เนาะ อันนี้เป็นที่จดเนาะค่ะเนาะ รางวัลที่ 1 เด้อค่ะเด้อ นี่ ค่ะ ก็สิไปตามต่อวัดป่าโพธิ์แสงธรรมให้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่างวดที่แล้ว งวดของที่มันออก 90 นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ย้ำแต่ 109 ต้น 109 ต้นนะคะ เพราะว่าวัดเพิ่นสิสร้างศาลาเด้อค่ะ ใช้เสา 109 ต้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ย้ำให้แต่ว่า 109 ต้น 109 ต้น แอดก็บ่ได้จับใจความเด้อค่ะเนาะ มันก็ออก 90 เนาะค่ะ งวดนั้น งวดนี้ก็ 327 แต่ว่ามันออก 372 เพิ่นก็เข้าอีกเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเว้า คือจั่งงวดนี้ก็เป็นยอดผ้าป่า งวดที่แล้วก็เว้า 109 ต้น 109 ต้น เสาศาลาเนาะค่ะ เพิ่นสิสร้างเสาศาลา 109 ต้นเนาะค่ะ ตอนนี้วัดก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะเนาะ คันเอฟซีท่านใดอยากทำบุญนำกันก็ติดต่อมาทางแอดมินก็ได้เด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรก็ขึ้นอยู่ในคลิปทุกคลิปเลยเด้อค่ะ สุพารวยเด้อจ้าเด้อ เบอร์โทรก็ 0981609155 เนาะค่ะ ค่ะ ก็แอดไลน์มาได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขอฝากมื้ออื่นนี้ฝากไปเป็น ตามไปเป็นกำลังใจให้แอดแหน่เด้อจ้า สิไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ถูกหวยรางวัลใหญ่ ร่ำๆ รวยๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า